นางกาญจนาโง่นสูงเนิน Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเกษตรกรตำบลหลุ่งตะเคียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้ผ่านการอบรมหลักสูตรพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer ประกอบอาชีพด้านการเกษตรเป็นหลัก และเป็นผู้ใหญ่บ้าน ด้านการเกษตรปัจจุบันทำนาเป็นหลักรองลงมาก็จะเป็นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เป็นสมาชิกแปลงใหญ่ข้าวหลุ่งตะเคียน ได้ดำเนินกิจกรรมของแปลงใหญ่เช่นการเป็นพื้นที่ไข่แดงของกลุ่ม ร่วมดำเนินกิจกรรมในแปลงตัวอย่างการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพใช้เอง และนำความรู้มาพัฒนาในไร่นาตัวเอง มีการแปรรูปเป็นข้าวสารและจำหน่ายซึ่งอยู่ระหว่าง การขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี เป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนยุ้งข้าวหลุ่งตะเคียน มีการดำเนินกิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่นการทำข้าวแตนการซีลข้าวสารจำหน่าย ในรูปแบบของชำร่วยและขายเป็นกิโลกรัม มีการจำหน่ายในชุมชนออนไลน์และออกร้านขายสินค้าในงานต่างๆ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มจะมีกิจกรรมร่วมกัน ทั้งการผลิตและการจำหน่าย ได้เข้าร่วมโครงการ บี ซี จี ของมทสร่วมกับเกษตรจังหวัดนครราชสีมา และออกบูธจำหน่ายสินค้า ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนยุ้งข้าวหลุ่งตะเคียน ที่เทอร์มินอลและมีออกร้านขายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มในงานต่างๆ ซึ่งได้รับความสนใจจากลูกค้า ทั้งในชุมชนและนอกชุมชน นำความรู้ที่มีถ่ายทอดให้กับกลุ่มยุวเกษตรกรในตำบลหลุ่งตะเคียน ซึ่งเป็นยุวเกษตรกรในตำบลของตนเอง ร่วมกิจกรรมสันทนาการแก่กลุ่มยุวเกษตรกร สอนการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพและการทำแปลงปลูกผัก เพื่อให้น้องๆได้นำความรู้ที่ได้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไป สอดแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอเช่นการเข้ารับการอบรมทางด้านการเกษตร เพื่อนำไปใช้กับไร่นาตนเอง ร่วมกิจกรรมสาธารณะและการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ผู้ใดสนใจสินค้าของกลุ่มเช่นข้าวหอมมะลิข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสารเหนียว ทั้งแบบเป็นกิโลกรัมหรือในรูปแบบของชำร่วยในงานต่างๆในราคาย่อมเยา และข้าวแตน สามารถติดต่อมาได้นะคะ